สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางตัววิ่งรูดนะคะ หวยลาว เข้าอีกแล้วนะทุกคน สิบ งวดติดนะคะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะ สายวิ่งรูดสายตัวเจาะขออภัยเลยนะคะ ตัวเจาะเรานะคะ หวยมาตัวเดิมเนาะสองห้าหนึ่งนะคะ ใครที่ติดสอยตัวเดิมไว้ตัวเก่านะคะ เลขตัวเก่าไว้ปังแน่นอนเลยสองหนึ่งห้านะคะสองหนึ่งงวดก่อนออกสองห้าหนึ่งงวดนี้ออกสองหนึ่งห้านะคะลาวพัฒนาเล่นเราแล้วค่ะทุกคน ลาวพัฒนาเล่นเราแล้วค่ะ ส่วนเลขหลานฮานอยแอดไลฟ์สดให้พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เที่ยงนะคะ วันนี้เอาตัววิ่งลูดไปก่อนนะคะ วันนี้ไม่ได้เจอกันในไลฟ์สดขออภัยเลยนะคะ สาย วันนี้ถือว่าเราไม่ปังนะคะสำหรับสายเจาะนะคะ เจาะไปไม่ไม่ได้ค่ะ เราล้ำหน้าไปนะคะเจ็ดสามนะคะ มันมาเจ็ดสองนะคะ มาเจ็ดสองน่าเสียดายเนาะเป็นเจ็ดห้าให้เราก็ยังดีนะคะเจ็ดห้าเนาะ โอ้ถ้าเจ็ดหนึ่งหาเนี่ยมึงเอ้ยวะ หวยออกตัวเก่าพี่น้องเอ้ยสามตัวตรงเลย ใครติดตัวเดิมไว้ดีใจด้วยนะคะสองหนึ่งห้าโอ้ตอนสอนเนาะ ห้าเดินดีมากค่ะ วันนี้ถือว่าห้าเดินดีมากนะคะศูนย์เล่นทั้งวันก็กวาดเรียบทุกหวยจริงๆด้วยนะคะหนึ่งห้ามองดูเห็นมันออกบ่อยนะคะ วันนี้ทั้งหุ้นทั้งอะไรตัวนี้อะไรเนาะโอ้งามงามงาม เอางวดหน้าเอาใหม่ค่ะงวดหน้าสู้กันใหม่นะคะทุกคน วันนี้ก็ขออภัยค่ะเจาะไม่เข้าเลยค่ะเจาะหลุดหลุดก็หลุดทั้งสองสูตรเลยเนาะเจ็ดสี่แปดสามเก้าสามไม่มีเลยค่ะไม่มีสามมาให้เราเลยนะคะโอ้เนาะแต่โอ้ จะเสียดาย อ้าวสู้กันใหม่ค่ะงวดหน้าเอาใหม่นะคะทุกคนงวดนี้ก็ขออภัยเจาะไม่เข้านะคะสำหรับสายวิ่งลูดนะคะ แอดนี่แหละสายลูดนะคะ สายลูดนะคะสำหรับเลขดับของเรานะคะดับศูนย์ดับอยู่นะคะศูนย์ดับอยู่นะคะห้ามาแรงมากเลยเนาะวันนี้ห้าทั้งฮานอยทั้งนี่นะคะไหลไปลาวพัฒนาเลยนะคะ เลขดับนะคะให้ไปที่ดับศูนย์นะคะดับอยู่นะคะงวดนี้ตายหลานก็สามหกศูนย์เลขหลานไม่มาเลยค่ะสามหกศูนย์โอ้ไปอยู่ใส่เลยแต่วินนางให้เจ็ดหนึ่งห้าเนาะวินนางมีเจ็ดหนึ่งห้า เห็นอยู่หนึ่งห้า หวยออกตัวเดิมนะคะลาวพัฒนาล่อเราแล้วทุกคน อย่าคิดว่าจะเข็ด อ่ามากันต่อค่ะ งวดวันที่สิบสี่นะคะ งวดวันสี่วันที่สิบสี่ให้ไปที่ดับเก้านะคะ ทุกคนให้ไปที่ดับเก้าสายวิ่งลูดนะคะ สายวิ่งลูดวันนี้ดีใจด้วยสายเจาะข้ออภัยเลยค่ะ ลูดนี่แหละชัวร์เนาะงวดหน้าให้ไปที่ดับเก้าค่ะ ทุกคนศูนย์ไม่มาเลยนะคะศูนย์ไม่ทำงานเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดติดนะคะศูนย์หกงวดติดนะคะ งวดหน้าสิผ้าปังสามตัวอุ้ย ให้เจ็ดสามมาเจ็ดสองเนาะสู้กันใหม่ มาดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นแอดลงให้เลยนะคะ ทุกคนเหมือนทุกงวดนะคะ เข้าไม่เข้าแอดก็ลงให้เลยนะคะสำหรับไลฟ์สดแอดขออนุญาตเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้เลย อันนี้ให้ไปที่ดับเก้าเนาะทุกคนเลขดับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางศูนย์ไม่ทำงานเลยเฮ้ย สองหนึ่งหาหวยเอียงเนาะคือมาฮอตแถแอดว่าแล้วมันสิลบเจ็ดสาม เพราะว่าเจ็ดสามดังมากเลยนะคะทุกคน งวดหน้าให้ไปที่ดับเก้าค่ะอ้าวมาดูเลขเด่นนะคะ เลขเด่นหวยลาวพัฒนาของ งวดวันพุธที่สิบสี่นะคะ งวดวันพุธที่สิบสี่ก็ขอให้หมานนะคะ เอาตัวเด่นไปก่อนนะคะ ตัวเจาะเดียวแอดเจาะให้นะคะทุกคน งวดนี้ขออภัยเจาะบ่เขา เจาะเกินหน้าเกินตานางไปนะคะ โอ้มาเจ็ดสองเนาะแต่เสียดายค่ะ ให้เจ็ดสามมาเจ็ดสอง มีคนถูกเยอะแน่เลยนี่เจ็ดสองหวยสวยอยู่นะคะเจ็ดสอง เจ็ดสองหนึ่งห้านะคะ หวยลาวพัฒนานี่ชอบบอกตัวเดิมมากๆเลยนะคะ เนาะสองมาแรงจริงๆค่ะลาวพัฒนา ไม่ปล่อยเลขอื่นเลยอ่าของวันที่สิบสี่นะคะ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะสิบสี่กุมภาพันธ์อ้าวเลขวันวาเลนไทน์ทุกคน โอ้สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์อย่าลืมติดเลขวันที่เด้อสิบสี่กุมภาค่ะทุกคน สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์นะคะ จะได้กี่ดอกก็ว่ากันไปเนาะ อ่ามาดูนะคะเลขเด่นหวยลาวพัฒนาแอดให้ไปที่สามเจ็ดนะคะ ทุกคนยังอยู่ที่สามเจ็ดค่ะเลขยังอยู่ที่สามเจ็ดเพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งนะคะ มาแถบนี้หมดเลยเนาะป้าตีถูให้ไปที่สามเจ็ดนะคะ ทุกคนให้ไปที่สามเจ็ดค่ะ งวดนี้เข้าไปที่เจ็ดค่ะ เข้าหนึ่งหลักยังไม่เด้งนะคะ ไม่เด้งค่ะงวดนี้ไม่เด้งนะคะ โอ้เสียดายแต้มเดียวเนาะ เจ็ดสองเจ็ดสามนะคะแปดสองแล้วก็เจ็ดสอง โอ้มีใครหมานไหมเนาะงวดนี้นะคะมีใครได้ติดตัวเดิมไว้ไหมคะสองหนึ่งห้าเลยเนาะตัวเดิมสองหนึ่งห้าสามตัวตรงเลยค่ะงวดก่อนสองห้าหนึ่งงวดนี้สองหนึ่งห้าโอ้ยถ้าเป็นหูว่าหวยสิออกสองหนึ่งห้าสิใส่มันคักๆมึงกระดูโอ้ยออกพูดออกเหลือออกกินเงินคนคักโอ้มันก็น่าจะสลับตำแหน่งให้สองหนึ่งห้าไปอยู่ข้างล่างบ้างนะคะน่าจะเป็นสองเจ็ดห้าเนาะเรายังได้เจ็ดห้ากันนะคะทุกคนมาสองหนึ่งห้าว่าสันโอ้อีสาคนติดตัวเก่าไว้เด้ภายนอกติดตัวเก่าไว้สามตัวตรงเลยนะคะนะเหมือนงวดก่อนเขาใบหวยให้เราเลยเนาะงวดนี้แอดก็ขออภัยเด้อจัวบ่เขาเลยค่ะเขาป่าเขาดงเลยเจ็ดสามนะคะเจ็ดสามเจ็ดสี่เน้นเจ็ดสี่นะคะเลขคู่โอ้มันเน้นเจ็ดสี่เลขคู่ทั้งสองสูตรเลยนะคะแต่มันมาเจ็ดสองนะคะสี่ไปไม่ถึงค่ะสี่ไปไม่ถึงเลยเนาะมีไผหมานบ่เนาะมือนี่ เอฟ ซี ข่อย เค เอฟ ซี นะคะแอดไม่แตกสามตัวนะคะแอดไม่แตกสามตัวลืมเหมือนกันค่ะปกติบอกให้แต่คนอื่นติดตัวเดิมตัวเดิมไว้นะคะแอดก็ลืมคือกันเฮ้ยสองหนึ่งห้าค่ายากแต่น้ำเบิ่นแอดก็ได้เบิ่นแอดจ้าอยู่ใสเด้อเพิ่นมาบอกหวยเนาะในฝันในฝันเขาก็บอกแค่สองสองเนาะโอ้โอ้สลือเอาเจ็ดสามกับสองไปจับใส่กันซะหวยออกแล้วแม่นคักจ้าเอาเอาไปพิจารณาดูค่ะหาตัวจับคู่ใส่นะคะส่วนตัวแอดรูสามเจ็ดเบิ้ลนะคะแอดยังตามหาเบิ้ลอยู่เลยทุกคนเบิ้ลแอดไม่มาโดนเบิ้ลล่อไปแล้วสามงวดติดนะคะหนึ่งสองสามโอ้ลืมคือกันแอดก็ลืมติดตัวเก่าคือกันสองหนึ่งห้าลืมค่ะคาดจะไปใส่หามคิดว่าหามมาแน่นอนยังไงวันนี้หามต้องมีหามวะเพราะว่างวดก่อนมันไม่หามมันไม่หามมาสามสี่งวดแล้วนะคะฟาดหวยไม่หามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดแล้วนะคะหกเจ็ดงวดแล้วหวยบ่หามเลยอ่านี่นะคะเดี๋ยวสูตรตัวเจาะแอดลงให้พรุ่งนี้นะคะสูตรตัวเจาะแอดลงให้พรุ่งนี้วันนี้ก็เอาไปพิจารณากันดูก่อนค่ะหาตัวจับใส่นะคะใครที่จับคู่ได้ถูกตัวนะคะแอดดีใจด้วยนะคะแอดดีใจด้วยสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะขอให้จับคู่กันเก่งๆเด้อเอาไปจับคู่กันก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ